สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกนะครับ เราของสวยๆประจำวันครับ วันนี้นะครับมีงานสวยๆงานหวานๆเนี่ยมากมายเลยก่อนไปรับชมฝากพี่ๆนะครับ ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง พี่ๆสามารถที่จะกดติดตามช่องไว้ได้เลยนะครับ Subscribe ไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วย กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ จะมีของชิ้นไหนที่โดนใจพี่ๆบ้าง เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สร้อยคอทับทิมพม่ารอบงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 19.44 กรัมประดับด้วยทับทิมพม่าสีชมพูหวานๆนะครับ ความยาวสร้อยอยู่ที่ 27 นิ้ว ราคาขาย 45,500 บาท งานแข็งแรงมากๆเลยนะครับสำหรับสายสร้อยชิ้นนี้ ความสมบูรณ์ของชิ้นงานเนี่ยตัวสายของเขานะฮะจะไม่กิ่วนะครับ แล้วก็อยู่ในสภาพที่ดี ส่วนตะขอก็แน่นหนาดีครับ ทับทิมพม่านะครับจะเป็นทับทิมพม่า สีฉ่ำๆหวานๆนะครับ เข้ากันมากๆเลยกับตัวเรือนทองแบบนี้ หายากนะครับสำหรับสายสร้อยที่ ใส่แบบสวมหัวได้แล้วก็ไม่หนักทองจนเกินไป ชิ้นนี้นะครับขนาดของเขาจะเป็นขนาดกลางๆใส่ได้ในทุกๆวันนะครับ ใส่สวมหัวได้เลยสะดวกสบายมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเวลาใส่สวมหัวแล้วจะได้ขนาดของตัวสร้อยเนี่ยใหญ่โตประมาณไหนนะครับเนี่ยฮะสวมหัวสบายๆเลยแล้วก็ทับทิมนะครับ ขนาดของเขาก็จะเป็นขนาดประมาณนี้ กำลังดีนะครับ จะใส่กับ ตัวจี้ชิ้นอื่นก็ได้ ใส่ยังไงก็สวย งานไม่หนักทองจนเกินไป CF ได้เลยนะครับ จี้ปูประดับเพชรซีกงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 5.92 กรัมประดับด้วยเพชรซีกแบบไม่รองซับ หน้ากว้างจะอยู่ที่ 2.1 คูณ 2.1 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 13,990 บาท ราคาดีราคาน่ารักนะครับ แล้วก็ได้งานเก่าด้วย ชิ้นงานอยู่ในสภาพที่ดีครับ เขาจะทำขึ้นรูปนะครับ เป็นปูแล้วก็จะประดับด้วยเพชรซีกแบบไม่รองซับ ตัวเพชรซีกจะได้เพชรซีกเม็ดใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ มีความแวววาว เห็นชัดเป็นเม็ดๆเลย อยู่บนตัวเรือนทอง แล้วก็เป็นงานเก่าแบบนี้ ใส่ยังไงก็สวย แล้วก็ขนาดของเขาก็กำลังดีนะครับ จะใส่กับโชคเกอร์ประมาณนี้ หรือใส่กับสร้อยคอที่พี่ๆมีอยู่แล้วก็ได้ ใส่เสริมความน่ารัก CF มาได้เลยครับ ต่างหูดอกพิกุลนพรัตน์นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 6.67 กรัมประดับด้วยพลอยนพรัตน์เพชร 32 เม็ดรวม 19 ตังหน้ากว้าง 1.2 คูณ 1.2 เซนติเมตร ราคาขาย 25,900 บาท เป็นงานต่างหูดอกพิกุลที่คู่ขนาดกำลังน่ารักนะครับ ใช้งานได้จริงใส่ทำงานได้ดูไม่เวอร์จนเกินไปดูเรียบร้อยดีฮะ งานอยู่ในสภาพที่ดีทั้งก้านแล้วก็ตัวแป้นนะครับ สภาพพร้อมใช้งานมากๆ จุดเด่นนะครับก็คือการใช้ พลอยนะครับนพรัตน์เนี่ยมาประดับแล้วก็การจัดเรียงเนี่ยเขาทำจัดเรียงออกมาได้แบบลงตัวงานดีครับ ตัวเพชรที่ประดับก็ขาวแล้วก็เล่นไฟแวววาวดี ชิ้นงานใช้ได้เลย เรามาดูขนาดกัน อันนี้เทียบขนาดกับติ่งหูต้นนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะว่า ไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจมหายไปกับติ่งหูนะครับ ขนาดกลางๆใช้งานได้จริงและที่สำคัญเลยก็คือราคาน่าคบหานะครับ 20,000 กว่าบาทจะได้ต่างหูนพเก้านะครับ แล้วก็เป็นเรือนดอกพิกุลเป็นเรือนมาตรฐานเลยสำหรับต่างหูนะครับสำหรับต่างหูเพชรดอกพิกุล CF ได้เลยครับ แหวนเพชรเดี่ยวเรือนทองปลอกมีดแบรนด์จูบิลี่นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% แบรนด์จูบิลี่มีตอกนะครับ น้ำหนักรวม 4.94 กรัมประดับเพชร 1 เม็ดขนาด 6 ตังขนาดแหวน 52 ราคาขายน่ารักมากๆ 11,500 บาท มือหนึ่งมาพร้อมใบจะอยู่ที่ 17,500 บาทนะครับ วงนี้ราคาดีแล้วก็คุ้มมากๆเลยสำหรับ ตัวชิ้นงานนะครับ ก็คือเป็นชิ้นงานที่เราใช้ใส่ติดนิ้วนะครับ ในชีวิตประจำวัน ใส่ทำงาน ใส่ล้างจานนะครับ ใส่ไปเดินเล่นกับเพื่อนเนี่ย ใช้งานได้ในทุกๆโอกาสจริงๆเลย ตัวเรือนอยู่ในสภาพที่ดีไม่บุบบี้นะครับ แล้วก็ ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะทำเป็นเหมือนแหวนปลอกมีดนะครับ แล้วก็จะใช้การฉลุลายเนี่ยที่ตัวเรือนทำให้มี รายละเอียดแล้วก็ลูกเล่นนะครับ ส่วนเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟได้มาตรฐานของงานแบรนด์จูบิลี่จริงๆเลย งานสภาพดีใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงนะครับ ถ้าพี่ผู้ชายนะครับนิ้ว เรียวๆเล็กๆนะครับ ก็ใส่แหวนวงนี้ได้พอดิบพอดี ใส่ติดนิ้วกันไปเลยครับ กับแหวนราคาเบาๆ แล้วก็ได้งานแบรนด์ด้วย CF ได้เลยนะครับ จี้ผีเสื้อเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 11.34 กรัมประดับด้วยทับทิม เพชร 60 เม็ดรวม 1.16 กะรัตหน้ากว้าง 3.0 คูณ 5.3 เซนติเมตร ราคาขาย 62,500 บาท งานชิ้นใหญ่นะครับ ผีเสื้อบวยบินมาให้กับพี่ๆนะครับ ได้เป็นเจ้าของกันแล้ว ชิ้นงานมาในสภาพที่ดีฮะ ทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังไม่บุบบี้นะครับ ด้านหน้าของผีเสื้อเนี่ยปีกของเขาจะประดับด้วยเพชร แล้วก็ตัดขอบด้วยทับทิมสีชมพูหวานๆ เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีฮะ ส่วนตัวเรือนก็เป็นตัวเรือนทองนะครับ ซึ่งตัวเรือนทองเนี่ยเข้าแล้วก็ขับกันมากๆเลยกับตัวทับทิม งานก็ขนาดกำลังเห็นชัดแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ใส่กับโชเกอร์หรือ สร้อยคอนะครับ ลายน่ารักน่ารักเนี่ยเข้ากันแล้วก็ดูโดดเด่นมากๆเลย จี้ผีเสื้อตัวนี้นะครับ จะช่วยเพิ่มความหวานแล้วก็ทำให้พี่ๆนะครับ ดูสะดุดตาน่ามองในทุกๆอิริยาบถที่เคลื่อนไหวแน่นอนครับ ถ้าพี่ๆชอบงานหวานๆชอบงานจิวเวลรี่ ชิ้นนี้ CF ได้เลยนะครับ แหวนอเมทิสต์ประดับเพชรข้างนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 6.17 กรัมประดับเม็ดยอดด้วยอเมทิสต์เจียระไนเหลี่ยมสับปะรดนะครับ แล้วก็ประดับด้านข้างด้วยเพชร 32 เม็ดรวม 30 ตังขนาดแหวน 48 ราคาขาย 17,500 บาท เป็นชิ้นงานจิวเวลรี่นะครับ ดีไซน์น่ารักราคาเบาๆนะครับสำหรับพี่ๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในอเมทิสต์นะครับ วงนี้ต้นแนะนำเลย 1 เลยนะฮะ ก็คือจะได้อเมทิสต์เม็ดใหญ่เจียระไนนะครับ เหลี่ยมสับปะรดเขาก็จะมีความแวววาวมีมิตินะครับ แล้วก็เล่นไฟในแบบฉบับของการเจียแบบนี้นะครับ ส่วนสีของอเมทิสต์เนี่ยก็จะเป็นสีม่วงเข้ม ดูสวยดูมีพลังมากๆเลยสำหรับตัวอัญมณีชิ้นนี้นะครับ ส่วนดีไซน์เนี่ยเขาจะใช้เพชรมาประดับที่ก้านทั้งสองข้าง เป็นดีไซน์แบบเรียบๆฮะ แล้วก็ใช้งานได้กับทุกๆวันเลยสำหรับแหวนแบบนี้ พี่ๆหลายท่านนะครับ ชอบแหวนที่ซื้อแล้วได้ใช้งานโดยเฉพาะการทำงานได้วงนี้ CF ได้เลยครับ แหวนลอนดอนบลูหยดน้ำประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 14K น้ำหนักรวม 35.72 กรัมประดับเม็ดยอดด้วยลอนดอนบลูเจียระไนรูปหยดน้ำเม็ดใหญ่มากๆเลย ประดับเพชรรวมทั้งวงนะครับ อยู่ที่ 8.50 กะรัตแบ่งเป็นเพชรเม็ดใหญ่นะครับ 2 เม็ดรวม 90 ตังค์หรือตกเม็ดละ 45 ตังค์แล้วก็ประดับเพชรบริวารอีก 172 เม็ดรวม 7.60 กะรัตขนาดแหวน 55 นะฮะ ราคาขาย 229,000 บาท งานสวยมากๆเลย แล้วก็ใส่เต็มนิ้วนะครับ แหวนขนาดวงใหญ่สำหรับพี่ๆนะครับ ที่ชื่นชอบแหวนวงใหญ่ๆวงนี้ ตอบโจทย์แล้วก็เห็นชัดเต็มตาแน่นอนครับ จุดเด่นอยู่ที่การดีไซน์ตัวเรือนแล้วก็ตัว London Blue นะครับ เม็ดยอดเนี่ยเจียระไนรูปหยดน้ำประกายแล้วก็น้ำของเขาเนี่ยดีจริงๆ ดูงดงามสะกดทุกสายตามากๆ และยิ่งอยู่บนตัวเรือนที่ดีไซน์นะครับ มีชั้นเชิงนะครับ แล้วก็มีจุดเด่นในลวดลายเห็นไหมครับ ใช้เพชรขาวเล่นไฟมาประดับ สวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆเลย เสริมนะครับให้ตัวอัญมณีเม็ดยอดเนี่ยมีความโดดเด่นมากๆ เห็นไหมฮะ มองระยะไกลก็เห็นชัดจัดเต็ม London Blue นะครับ เม็ดใหญ่เม็ดเป้งแบบนี้วงนี้นะครับ ก็คือจะช่วยทำให้พี่ๆนะครับ ดูโดดเด่น รับรองเลยว่ามีแต่คนชื่นชมแน่นอนสำหรับแหวนวงนี้ CF ได้เลยครับ โชเกอร์นาคงานเก่านะครับ ตัวเรือนเป็นนาค 40% น้ำหนักรวม 8.50 กรัม ความยาวของตัวสร้อยโชเกอร์นะครับ จะอยู่ที่ 16.5 นิ้วนะครับ ราคาขาย 8,390 บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ งานน่ารักมากๆเลย แล้วก็หายากนะครับ ไม่ค่อยเห็น ชิ้นนี้นะครับเป็นงานเก่าได้โชเกอร์ที่เป็นนาคนะครับ หายากแล้วก็งานอยู่ใน สภาพที่ดีนะครับ ไม่บุบบี้ แล้วก็เขาจะทำเป็น ป้องๆเป็นข้อนะครับ แต่ละข้อเนี่ยเขาก็จะ ยืดหยุ่นได้สำหรับตัวโชเกอร์นี้นะครับ ใช้งานได้จริง ความยาวโดยรอบเนี่ยอยู่ที่ 16.5 นิ้วนะครับ ถ้าพี่ๆตัวเล็กกว่าต้นมันก็จะเห็นนะครับ คือระดับของเขาก็จะพอดีกว่านี้ อันนี้ต้นใส่เทียบนะครับ ให้เห็นว่าตัวสร้อยเนี่ยหน้ากว้างประมาณไหน ชิ้นนี้บอกเลยว่าหายากแล้วก็น่ารัก CF ได้เลยครับ วันนี้โดนชิ้นไหนบ้างครับ ถ้าต้องการสั่งซื้อนะครับ แจ้งอีกทีเลย สามารถเพิ่มเพื่อนกันมาทาง ไลน์ แอดกันก่อน ไลน์ ID นะครับ @boonpitak @boonpitak มีตัว at sign นำหน้าก่อนนะครับ หลังจากนั้นเมื่อชอบชิ้นไหนแคปรูปภาพนะฮะ แล้วก็ส่งมาทางไลน์เพื่อพูดคุยแล้วก็สอบถามรายละเอียดได้เลย สำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในวันพรุ่งนี้มีการอัปเดตเช่นเดิมในช่วงภาคบ่าย แล้วพบกับของสวยๆแบบนี้จากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กับเวลาช่วงดีๆของเราครับ แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย